เที่ยวราษีไศล อี พี สาม นะครับ ขากลับจากเขื่อนราษีไศลเรา ผ่านตัวเมืองราศีผ่านตลาดสดนะครับ เพื่อที่จะมุ่งตรงมายังอำเภอยางชุมน้อย แต่ผมเบี่ยงมาใช้ทางหลวงชนบท สี่ศูนย์ ห้าสอง นะครับ ผ่านบ้านไผ่ที่เห็นในจอภาพในตอนนี้แหละครับ เพื่อจะมุ่งตรงไปยัง บ้านสร้างแก้วตำบลสร้างปี อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พอดีว่า ตอนที่อยู่ที่เขื่อนราษีไศลนั้น รุ่นน้องนะครับน้องก๊อฟเขาโทรมาบอกว่าคุณแม่ อยากชวนไปกินข้าวที่เถียงนาน้อยนะบ้านสร้างแก้ว ซึ่งเป็นที่ที่ผมชอบมากนะครับเถียงนาของคุณแม่
อากาศดี
มาถึงก็เจอเด็กหญิงต้นหอมนะครับกับน้องก๊อฟ
เราดีนะเรายังจำทางเข้าได้อยู่นะนี่นะ
เข้ามาทักทาย
จำได้ว่าปากทางเข้าจะต้องมีร้านขายของ
ปั่นจักรยาน
อื้อหือ
อย่าไปหาหัวสักลงของนี่หัวสัก
เด็กหญิงต้นหอมจะไปปั่นจักรยาน เอ๊ะ ลุงว่าเบาะมันสูงไปไหมลูก หรือมันพอดีหนู
ปั่น ยืน
โอ้ยืนปั่น สุดยอด ได้ปั่น ได้สนุก ได้ออกกำลังกาย อ่ากระตึบไปถึงนู่นเลยทีนี้
มันบ่นั่งบ่มันนี่มันนี่นี่เอา
มันต้องเอาเบาะลงจนสุดเลยล่ะ ไปละครับ เด็กหญิงต้นหอม
แม่มันแม่บอกคู่กอบบ่มันเอาลงได้ตัว เอาลงให้มันให้มันอันนี้หัดขีน ไม่ยังเพิ่มบ่อยู่ไม่เพิ่มไม่ปลูกผักจ้าง
บรรยากาศเถียงนาน้อย บ้านของรุ่นน้องผมนะครับ ที่บ้านสร้าง แก้ว ตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ โน่นน้องก๊อฟ จะ ขี่ไปซื้อน้ำแข็งมาให้ อากาศดีมากๆ ผมชอบมาที่นี่นะ มันสงบนะครับ อยู่ท่ามกลางวิถีชีวิตที่ทุกอย่างที่ทำกินกันเนี่ยก็ เอ่อ หาเอาจากที่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ ปลาผักทุกอย่าง
ใส่ดอก
จังสี่ล่ะคุณแม่คลาสสิกสุด อันนี้มันได้ อังได้อุ่นได้ผิงไฟไปนำหนาวหนาวนี่สำคัญแก๊สมันเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เด้
นี่แก๊ส แต่ทำเฮาอยู่หน้าอยู่ไห้ล่ะเนาะ
ครับ
เฮาก็ดังไฟอยู่
คุณแม่นะฮะเจ้าของพื้นที่ เถียงนาอันอบอุ่นมีความสุขแห่งนี้ ผมมาหลายครั้งแล้วก็ประทับใจ คุณแม่เตรียมจะทำอะไรฮะ ได้ยินว่าอะไรกบๆอะไรเนี่ย
ตำแจ่วกบ
โอ้แจ่วกบ
แจ่วกบแล้วก็ย่างหมูนี่ล่ะ
โอ้
ย่างหัวหมู
ย สุดยอด
สวัสดีค่ะด้วยนะจะไปก็ไปที่เราบ้านน้องขิงไปบนบ้านไป
อันนี้กบ
แจ่วกบ ในตำนาน
อืมสติกเกอร์ด้วย
ผักเผือกนี่ก็ไปเด็ดเอานะครับ
ครับ
ปลูกเองกินเอง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ครับ กอบเขากำลังเตรียมเครื่องเคียงให้คุณแม่ ทำป่นกบได้ยินเสียงรถ ต้นหอม อันนี้ต้นอะไรคะ
ตอง
น่ารัก ตาแป๋วแววเหมือนกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลย น้องพลอยกำลังเตรียม ภาชนะอยู่ บรรยากาศเถียงนาที่นี่ผมบอกได้เลยฟิลมากนะเนี่ยมีบ่อน้ำ เห็นมะม่วงน้อยแล้ว เปรียวปากนิดหน่อยฮะ <laughs> และอยู่แล้วตำแหน่งที่ เด็ดได้เลยนะนี่นะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้พี่ขุนพลกับ น้องต้นหอมก็จะพากันไปปั่นจักรยาน อีกแล้ว ตกลงให้พี่ปั่นหรือตัวเองปั่น
เจปัน
อ่า แล้วพี่เขาปั่นคันไหนอะทีเนี้ย
หนูอยากลองให้
เดินเข้าดีกว่าครับ บรรยากาศดีมากฮะ
อยากลองให้
ลมเย็นๆหนาวๆ
แม่ตำ
บ่ป่นแห้งไง
ไม่รู้
คนแต่บ้านภาษาเล่าดิเล่านี่แจวบ่
แกตำเหมือนสไตล์
แจ่วกบคุณ
แจว
แจ่ว
แม่ฮะ
เออแจวโกบคนแม่กับ
ข้าวเหนียว
<laughs>
วันนี้ได้ รู้จัก น้องทั้งสองคนด้วย เพิ่งได้เจอกันวันนี้ โอ้โห เพียบพร้อม โน่นคุณแม่
นุกก็ไปที่ละลูก
ย่างอะไรละ
หมูย่างอยู่เลย
โอ้โห
ย่างหมูทอดปลา
คุณแม่น่ารักแท้ อ้าว อันนี้ก็มีต้มด้วย
บอทอดปลาดุก
ปลาทอด
อ๋อ ทอดบ่นี่
ทอดปลาดุก
ครับทอด
โอ้ทอดทอดแบบ
ยังกรอบ
น้ำน้ำมันขวดหนึ่ง
อ่าแบบแมคโดนัลล์เลย อ่า ทอดกันในหม้อเลย ส่วนตอนนี้คุณแม่กำลังย่าง หมูให้กินนะครับ โอ้ย คลาสสิกมาก
นี่ไว้ต้มแซ่บครับ
โอ้โห สุดยอดก๊อฟ
<laughs> ต้มแซ่บต้มแซ่บเครื่องในครับ
กูย่านหยัง
โอ้ เอาเอางี้ดีกว่า
<laughs>
พี่ว่า พี่ว่าพอป๋อมมา เอากระบะมาเสร็จ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอะไรนะ ช่วยกันยกรถมอเตอร์ไซค์พี่ขึ้นกระบะก่อน
ร้านประจำแกต้องตรงนี้เดี๋ยวแกก็จอดแวบ
มัน
พี่ตั้งใจจริงจังแล้วทีนี้
ฟอซ่ามัน
เฮ้ยดื่มน้ำดื่มน้ำ
ทอดปลาสุกเหรอลูกเป๊ะ
ครับผม
ทอดปลา
ครับ
ไปทอดปลาสุกเหรอลูกไปกินเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้ำแข็ง ถุงมืออีกละถุงมือถุง
โอ้ยเจ้าสิไป
โอ้โห
กันน่ะ หอดถุงมือไปเรียนอย่างเดียว หนูไปไหน
กินน้ำลูกกินเอาน้ำให้ลูกแน่เธอนี่
น้องชายผมมาแล้วครับ
เออฉันสิเคลียร์คิวมือใด เสาร์อาทิตย์ เพื่อข่อยคนหนึ่ง
มีเงินเวีย
ต้องใส่เงินเลี้ยงดอกซุมื้อนี่
เลย
เฮ้ยอีหยังอะนั่น
ล้างใหม่
มาใครจะกินข้าวแม่จะป้อน พี่หอมกินไหม
ดีมันเห็นรถมากกับรัด
อยากกินน้ำปั่น
น้ำปั่นน้องแกนะเนาะ
ทั้งปลาดุกทั้งย่างหมู
อันนี้อร่อย
ลูกชิ้นโอ้โห
กระถิน
โนน ซัด แจ่วกบคุณแม่กับน้องเขาสองคนจะหมดถ้วยแล้วฮะเนี่ยอร่อยมาก อร่อยบ้านนี้
แขกไม่ได้รับเชิญเอาอันนั้นมาหน่อย
นี่ใส่ กระด้งกันมาเลยทีเดียว
ใส่ไปเลยอ้ำเลยโอ้ยหูจักแนวกินอีก กินบึมบื้อหมู
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
พี่ว่าเอง
กรอบดีน้ำจิ้มอะไรเป็นกระเทียม
ป้อนลุงหน่อยหยิบป้อนลุงหน่อย
อร่อย
น้องตองครับ หยิบหยิบป้อนลุงหน่อย
หยิบหยิบหน่อยเอาชิ้นไหนให้คุณลุงคะโอ้
อืม
เห็นอย่างนี้ก็อยากได้ลูกสาวเนาะ
อืม
ตาแป๊วเลย
มีการเอาเอานิ้วไป ไปถูกับ กระติบข้าวเหนียวก่อนป้อนเราเสร็จด้วย
มือเปื้อน
อืมไปอยู่บ้านลุงไปลุงจะเพิ่มตรงนี้สองข้อตรงนี้สองข้อ นี้สองข้อตรงนี้สองข้อทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ยเจ้าขุนพลด้วยคนหนึ่ง จำม่ำจำม่ำเป็นมิชลินกันเลยแต่ละคน
มันไม่กินนะพี่ลูกหนู
แม้จะอยู่กลางทุ่งนา ก็มีสะดวกซื้อ มาขายถึงหน้าบ้านครับ ไหนเต็มคันกันเลยทีเดียว โอ้โห เมนูตำบักหุงเรา สำลิดผลกันแล้วครับครั้งนี้
มินิมาร์ทเคลื่อนที่
บ่ต้องเอาอันใหญ่หลายดอก
ขายครบมากๆครับมีหมด แหนมหมูยอผักครับมีหมดครับมีอะไรดี
เอาเด็กๆเอาอะไรลูก
เอาอะไรลูกเอาอะไร อ่ะเดี๋ยวพ่อป๋อมเลี้ยงครับเอาเลยลูกเอาเลยเลย
ผมหนูจะเอาน้ำอะไรแม่ก็งง
เนื้อก็เป็นเนื้ออีหยัง
เออ เอา เอาให้น้องด้วย มันเป็นเจลลี่เอา
อ๋อบ่หนูอยากได้ใส่ใจอ่อนนั่นนะเบิด
เป็นอย่าง
เอาไปเลย
เปย์ยำอย่างเดียวแล้วอันนะ
ยังทันแล้วเนาะทุกมือเนี่ยมันต้องสะดวกสบาย
ครับครับเพื่อนถือ
แซ่บ
เครื่องใน
ไม่รู้จะอิ่มยังไงมันกูกินข้าวสามรอบ
คุณจักบาทไหมพ่อ
สามร้อยซีซี
คันใหญ่ขึ้นไหมเพื่อน
เออกระเทียมกับยี่นั่น
นิดนึง
มันมีกระเทียม
ตัวกันบักโอมหมดไปเกือบห้าหมื่นแล้ว บ้านมาก๊อปตัว
โอมไหนโอมพายุป่ะ
บ่
โอมเซนเตอร์เนี่ยป่ะ
โอมเชฟ
เชฟโอมเนี่ย บางครั้งเมื่อนั้นเมื่อนั้นโพสต์เรื่องลดน้ำหนักยังยาวได้สรุป เราก็เริ่มดูรูปประกอบมัน เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี หน้านะขาย
ไม่ต้องสื่อหรอกว่ามันยิ่งยิ่งมีลูกน้อยยิ่ง
เครียดเครียดกินได้กินได้เครียดกินได้ โอ้มาแล้วมาแล้ว
น่าจะหวานไปนิด
อันนี้เก็บก่อนอันนี้เก็บก่อน
คนเหนือตำ
ยังนี่อยู่อยู่กัน
โอ้
เก็บใส่ตู้
ได้
โอ้
เก็บใส่ตู้อันนี้เก็บไว้ก่อน
นี่ดิ
ซ้ายนี่บ่
เป็นเมืองเมืองนึงอ่ะ โอ้ยแบบ
เออมาละกันแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเข้าเชียงใหม่ไปไม่เป็นนะคะลืม
มันใหญ่เกินเนาะ
มันมีทางใต้ดงใต้ดินอะไรอ๋ออันนี้นี่เหรอพ่ออันนี้อันนี้โขกเส้น เหนื่อยอยู่พี่
แปลกแปลกเส้น
เส้นนวดเส้นโดนนวดอยู่เนี่ย
โดนนวดแล้ว
ไม่เผ็ด
เส้นแปลกขึ้นครับ
แล้วก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
ส้มตำแม็กอินลำพูนอินศรีสะเกษนะครับ แซ่บ
ไม่เผ็ดอันเนี้ย หนูว่ามันไม่เผ็ดแต่หนูเติมปลาร้าให้เพิ่ม
ดีๆน้องดี
อร่อยค่ะ
ต้องกินกันอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ไม่เผ็ด
ไปน้ำ
มันว่ายได้อยู่ใช่ไหม
นับนับพี่หอมนับพี่หอมนับ
ก็ไปเรื่อยๆหลาย
หนูเรียนว่ายคุณพลเรียนว่ายน้ำหมดเป็นหมื่นแล้ว
พี่จะอัดหอมอยู่
ตองนับตอง
ไม่หนูเรียนเขาเอาเดือนละสองพันไง ครูวันนั้นน่ะพี่ครูครู
หอมตอนแรกมันจำไม่ได้แล้ว
ครูอะไรนะ
ครูหนึ่ง
ไม่ไม่อีกอีกโรงเรียนหนึ่งอ่ะ เออครูมาลีสอน
พี่หอมไม่ไปห้องน้ำ
นครเดือนละสองพัน
พี่หอมไม่ไปห้องน้ำ
วันสองพัน
อ่าไม่ไปห้องน้ำแม่บอกไม่ไปห้องน้ำมาทางเก่ามาทางเก่าลูกมา
เที่ยง
มาแม่มาแม่ต้องต้องวิ่งแม่ต้องวิ่งก่อน
แล้วอยู่ไหน
โอ้ยสองพันที่เรียนกับคู่หนึ่งดีกว่าสิบห้าชั่วโมงพันเอาเอาไว้อูดไว้อะไร
เอาไว้ถ้าอู
โอ้โห
อูใส่อันนั้น
บักหลายนะ
ปลาดุกหน่อยปลาดุก
แม่มันลงในหนังนะแม่
ตัวกูยังอยู่นี่ยังอยู่ในคิวอยู่เลยเหรอ
ปลาดุก
ตั้งแต่สมัย
ปลาคอหน่อยปลาดุกหน่อยปลาช่อน
มาตามตีเราอ่ะ
ที่ตามตีเรา
สมัยเราวอกันสามคน
เออ
อุ้ยอุ้ยแม่โลดเจ๊